สวัสดีครับผมครับ มาตรวจเช็คซ่อมนะครับ มอเตอร์เครื่องดูดฝุ่นนะครับเพื่อนครับ ตัวนี้ 22 โวลต์นะครับ 22.2 โวลต์นะครับ 150 วัตต์นะครับ มอเตอร์ชนิดนี้ครับเพื่อนครับ มันจะมีชุดแปลงถ่านอยู่ข้างในนั้นเพื่อนครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือลูกค้าใช้นะครับ อันนี้เป็นของซิมพัทนะลืมบอกลูกค้าลืมบอกขึ้นไปนะครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นซิมพัท ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือผมแกะมาหมดแล้วนะ แกะมาหมดแล้ว นะครับ แกะรื้อออกมาปรากฏว่าเจ้าตัวมอเตอร์เขาก็เสียนะครับ คือซ่อมโครงสร้างไปหมดแล้วนะครับ ก็ซ่อมไปก็มาเจอมอเตอร์อีกนะครับ เหมือนซ่อมทั้งตัวเลยนะตัวนี้นะครับ แนวทางในการตรวจเช็คซ่อมนะครับเพื่อนครับนี่ครับ จะต้องแกะเจ้าตัวนี้ออกมานะ มันจะเป็นเหมือนลักษณะนี้ เห็นไหม เหมือนกันเลย นะครับ แต่ตัวนี้มัน 12 โวลต์นะครับ มอเตอร์ 12 โวลต์ เอาเดี๋ยวมาลองกันนิดนึงครับ กรณีที่ ชุดแปลงถ่านมันหมดนั้นมันครับ ไม่เหลือ ถ่านนะพูดง่ายๆเหลือแต่เหล็กนะครับ อันนี้ผมจะต่อเป็นไฟ 12 โวลต์ลองนะ 22 โวลต์มันก็ใช้ไฟ 12 โวลต์ แค่ลองนะแค่ลองว่ามันจะทำงานไหมนะครับ อันนี้คือบวกนะครับ อันนี้คือลบนะครับ อันนี้คือที่มอเตอร์ใช้ได้นะครับ มาดูของเขานะครับ บวกลบนะครับนี่ครับไม่ติดนะครับ เห็นไหมว่ามันไม่ติด นะครับ แต่ไงก็ไม่ติด มาแกะรื้อดูข้างในครับว่า สาเหตุอะไรนะครับ แล้วก็จะทำยังไงนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ชนิดนี้มันอยู่ในพวกพัดลม พกพาพัดลมแบบชาร์จ พัดลมไฟรถยนต์นะครับ 12 โวลต์ 24 โวลต์นะครับ ก็จะเจอ มอเตอร์ชนิดนี้นะครับ อันดับแรกต้องแกะออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนชุดแปลงถ่านนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนชุดแปลงถ่านแล้ว ไม่หายก็แสดงว่าเป็นที่ขดลวดนะครับเพื่อนครับ ก็ไม่ค่อยนิยมซ่อมกันนะ อันนี้คือ จะพามาซ่อม เบื้องต้นนะครับกรณีก่อนที่เราจะ สมมติว่าเราทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะค่อยสั่งซื้อนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ก็แกะฝาครอบแล้วก็ออกไปก่อนนะครับ แต่ละลูกก็แบบมาแตกต่างกันนะแต่ก็ไม่หนีกันนะครับ อย่างนะครับนะว่าเขาจะตี body นะครับ สีด้านนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะล็อกตัวฝาปิดตัวนี้ไว้แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับนะครับจะตีสีด้านเหมือนกันนี่คือผมแกะออกมาแล้วนะครับ พอแกะฝาออกมานะเพื่อนครับ อันนี้คือผมแกะมาแล้วครับ ก็จะเจอเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนครับ เพื่อนเห็นจุดแดงตรงนี้ไหมจุดแดงตรงนี้คือเขามาร์กเป็นขั้วบวกไว้นะครับเพื่อนครับ ในที่นี้ผมก็เขียนไว้แล้วนะครับ ว่าบวกอยู่ด้านนี้นะเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับ เพื่อนเห็นไหม ในชุดสว่านหินเจียก็จะมีเหมือนกันแบบนี้นะเพื่อนครับ เห็นไหม ว่าตัวนี้มันไม่มีทุ่นเหลือเลยนะครับ มันเป็นเหล็กตีเหล็กเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเล็กๆนี้ครับ ชุดแปลงถ่านมันอยู่ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ นี่ครับ ตรงจุดนี้นะ เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้กันนะครับเพื่อนครับ แต่ประเด็นว่าเราจะไปหาอะไหล่ที่ไหนยังไงครับแบบนี้นะ ตัวนี้เนี่ยนะผมต้อง ดูก่อนว่า สายที่เขาทองแดงที่เขาพันขึ้นมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับขั้วเลยนะ อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ก็คงจะ ไปแกะ หรือว่าไปรื้อหาจากมอเตอร์ตัวอื่นที่มันเสียอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาเฉพาะชุดแปลงถ่านมาใส่นะครับ เอากันเหมือนครับผมก็มีมอเตอร์เก่าๆเหลืออยู่นะครับ ก็เลือกเอามอเตอร์ที่มัน ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ แล้วก็หาได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ของเครื่องไดร์เป่าผมนะครับ จะสังเกตว่าข้างในก็จะมีทุ่นอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นทุ่นขนาดเล็กกว่านะครับ แต่ว่า ตัวชุด ถ่านเขานะเหลือเยอะมากนะครับนี่ครับ ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนข้างหนึ่งนะเพื่อนครับ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะมันยังเหลือเยอะนะเพื่อนครับ เพื่อนจะสังเกตว่าด้านนี้ นะครับ ด้านนี้เหลือเยอะเลย เห็นไหม ด้านนี้เหลือเยอะอยู่นะครับ แต่ด้านนี้หมดเกลี้ยงเลยครับครับ เหล็กโดนเหล็กแล้วเหล็กโดนทุ่นนะครับ เปลี่ยนแล้วไม่หายนี่ต้องแสดงว่าตัวนี้มัน ฝืนใช้จนเหล็กมันมาถูกับตัวนี้จนเสียนะครับ นี่ครับ ตัวทุ่นตรงนี้เสียเลยนะครับ ชุดแปลงถ่านมันหมดนะครับ ถ่านมันหมดนะฮะเหลือเหล็กแล้วก็มาโดน ในส่วนนี้นะครับ ทำให้มันเสียนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนครับ มาลองดูก่อนครับเพื่อนครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมแกะ เครื่อง เล็กตัวนี้ก่อน เป็นมอเตอร์ชนิดเดียวกันนะครับมันก็จะมีสลัก อันนี้คือผมแกะมาแล้วนะครับ เห็นไหมจะมีสลัก สองฝั่งนะครับ แต่ตัวนี้เขาใช้เป็นบูทเหมือนพัดลมนะครับตัวนี้ครับ อันนี้ใช้ คือใช้เป็นลูกปืนนะครับ เนี่ยใช้เป็นลูกปืน ลูกปืนรู้สึกจะทนกว่านะครับลูกปืน ตัวใหญ่เนี่ยใช้เป็นลูกปืน ตัวนี้ใช้เป็นบูทเหมือนพัดลมนะครับ เพื่อนเห็นไหมว่ามีชุดแปลงถ่านก็อยู่ครับนี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีสลักตัวหนึ่งนะครับ ทิ่มเข้าไป ข้างในนะครับ เราก็ถอดสลักออกมาครับนะครับ เราจะเอาด้านหนึ่งนะครับ เพราะตัวนั้นมันเหลือเยอะอยู่นะครับ นะครับ จะมีสลักอยู่ตรงนี้ครับถอดออกมาเลยครับ นี่ครับ พอเราเจอสลักออกมานะแล้วก็เอาออกมา อันนึงครับ นะฮะ แนวทางในการซ่อมนั้นเพื่อนครับ บางท่านก็ว่าซื้อใหม่ดีกว่า <laughs> ก็แล้วแต่นะอันนี้คือเราทำแบบไม่ได้ลงทุนอะไรนะ จะสังเกตว่าตัวนี้ ขั้วสองอันเนี้ย นะครับอันนี้เป็นขั้วบวกนะแกนของไฟมันจะลงมาเพื่อนสังเกตไหม แกนของไฟจะลงมาตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันครับเพื่อนครับ อันนี้คือเขาเชื่อมจุดไว้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะแกะเอาเฉพาะตัวนี้แล้วก็ ไปบัดกรีครับ แกะตัวนี้ขึ้นออกมานะแล้วก็ไปบัดกรีนะครับ คือว่าไม่บัดกรีก็ เอาทั้งชุดก็เลยก็ได้แต่มันจะโผล่ถึงหรือเปล่านะครับต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงกันไหมนะครับเพราะว่าต้องปรับนิดนึงนะครับ ได้ไหม เนี่ยเห็นไหมว่ามันสั้นกว่านะครับ อาจจะ ตัดได้ก็บัดกรีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อนก็ดูนะครับว่า จะสังเกตว่า จะมี สายออกมาสองสายนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะมีสองสายนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวนะ เวลาแกะก็ต้องดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาร์กนิดนึงนะครับ มันจะได้ ตำแหน่งเดิมนะครับ หมายความว่า บวกลบมันจะได้ตำแหน่งเดิม ฝั่งนี้ผมจะมาให้ด้าน ตัวหนังสือนะครับ สีแดงๆมาร์กไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ถอดตัวพลาสติกออกมานะครับ นี่ครับ แกะมาก็เป็นลักษณะอย่างนั้นเหมือนครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้มันเหลือเยอะอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เขาใส่ค่า C ไว้นะเหมือนครับ C ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ป้องกันแรงดันไฟอะไรต่างๆนะครับ ทุนตัวนี้ผมว่า สึกเยอะเลยไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะแต่เบื้องต้นจะลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับเพื่อนครับ เพราะยังขี้เกียจซื้อใหม่นะเพื่อนครับ 22.2 มันหายากครับ ส่วนมากก็จะเป็น 24ยังไงเพื่อนครับ เห็นไหมตัวนี้ จะถอดออกไปเลย ถอดออกไปเลย C ยังค้ำได้อยู่ไหม เดี๋ยวนะ มันจะถึงกันไหม ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนั่นเพื่อนครับ เห็นว่ามันสั้นกว่านะครับ สั้นกว่าเยอะเลย ตรงนี้ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกรีนะเพื่อนครับ เอาเพื่อนครับ ตัดมาอีกทีหนึ่งผมก็ได้บัตรกีเข้าไปเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ ตัวนี้ผมหักออกไปเลยนะเดิมทีมันเป็นแบบนี้ เดิมทีมันเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม ผมหักช่วงนี้ออกไปนะครับ หักช่วงนี้ออกไป ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องหักมันนะครับไอ้ตัวเก่าเนี่ย นะครับตัวที่เราจะมาใส่เนี่ยไม่ต้องไปหักเลยนะครับ เราก็เอามาประกบเข้าไปนะครับเราก็ใช้ ตะกั่วนะครับบ้างบัตรกีเข้าเลยนะครับก็เป็นลักษณะนี้ก็บัตรกีให้มันเยอะๆนิดนึงครับเพราะว่า ไฟมันจะวิ่งผ่านตรงจุดนี้นะครับสปริงก็จะแน่นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะได้ผลไหมนะครับไม่ได้ผลก็คงจะต้องสั่งซื้อแล้วนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่านี่คือทำตาม step นะครับ ตัวนี้ที่เรา mark ไว้เห็นไหมครับไม่งั้นก็จะงงนะครับเนี่ยสีแดงมาสีแดงเป็นแบบนี้นะ ครั้งแรกเราจะต้องเอา มือหมุนมือหมุนทำไมมือหมุนให้มัน ฐานที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับให้มันกลมหรือว่าให้มันสัมผัสกับตัวทุ่นตรงนี้ให้มันมากที่สุด นี่ครับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับแนวทางในการซ่อมนะ บางท่านบอกว่าโอ้ช่างเอกทำซ่อมขนาดนี้เลยเหรอหมายความว่า ทำไมไม่ซื้อใหม่อะไรแบบนี้นะ นี่ครับพอผมใส่เข้าไปหมดอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องเอามือหมุนนิดนึงนะครับ เอามือหมุน ให้ตัวนี้นะครับสัมผัสกับตัว แกนตรงนี้นะครับให้มัน smooth นะครับพอเดิมทีมันเป็นทุ่นมันตรงๆอยู่แบบนี้นะครับ มันตรงๆอยู่แบบนี้แล้วก็ smooth ฝนให้มันรับรูปเข้ารูปสัมผัสให้มากที่สุดนะครับ เนี่ยผมก็จะเอามือกด ตัวนี้ไม่ต้องกดก็ได้ครับเพราะตัวนี้มันสัมผัสอยู่แล้วสัมผัสดีของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวใหม่ของเราเนี่ยครับ ก็หมุนไปครับ สัมผัสแล้วก็หมุนครับ นี่ครับ มันอาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะครับเพราะผม สัมผัสนะครับนี่ครับ เห็นไหม พยายามให้เขาหมุนมากที่สุดนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมครับอันนี้คือ ตัว C ครับที่เขาใส่ไว้นะครับก็พับลงไปเหมือนเดิมครับ ขาของ C นะครับ ขาของ C ก็จะมาจับที่กราวตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็วิ่งมาที่ตัว แต่ละขั้วทั้งขั้วบวกขั้วลบนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ เพื่อนมาดูนะว่า ทีเนี้ยมันจะติดแล้วหรือยังนะเพื่อนครับ แล้วก็ใส่บูท ลงไปนะครับ เดี๋ยวบูทมันไม่ค่อยตรงตอนที่เรางัดนะครับ เรามาปรับให้มันตรงนิดนึงนะ แผ่นปิดฝาปิดครอบเนี่ย ก็ลองทำตามดูเพื่อนครับลองทำแล้วเล่นดูครับ ขั้วบวก เห็นไหมครับขั้วบวกแล้วก็ตำแหน่งเดิมของเขานะครับ แบบนี้นะเพื่อนครับแล้วก็บูทก็ลงไป แบบนี้นะครับ ผมจะยังไม่ปิดนะเพื่อนครับ จะยังไม่ปิดนะครับเพื่อนครับ จะเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าให้บูทเขามาทิ่มตรง แกนกับ เขาเรียกว่าลูกปืนนะครับให้มันเข้าให้อยู่แมทกันพอดีนะครับทีนี้ผมก็จะใช้ไฟ จีลองดูนะครับว่าเขาหมุนหรือยังนะครับ เราก็มาลองเทสดูครับเพื่อนครับ ก็หนีบเข้าไปครับ อันนี้คือครั้งแรกมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรแปลงชุดแปลงถ่านมันจะยังไม่ smooth นะครับ เห็นไหมครับ หมุนแล้วนะครับ ก็ปล่อยเขาหมุนจนแปลงชุดแปลงถ่านตรงนี้ ถ่านที่อยู่ตรงจุดนี้ให้มันเป็นวงกลมนะครับ ให้มันสัมผัสกับทุ่นมากที่สุดนะครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆครับแต่ตามอายุการใช้งานของเรามันต้องหมุนอยู่แล้วครับยังไงก็เข้ารูปของมันครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ขนาดผมใช้ 12 โวลต์นะครับ มัน 22 โวลต์นะครับ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการซ่อม มอเตอร์นะครับ ทีนี้ตัวล็อกมันเนี่ยเราทำตัวล็อกมันหลุดหายไปก็ไม่ต้องตกใจครับเพื่อนก็เอามาเชื่อมได้เลย เอาตะกั่วนี่แหละครับมาบัดกรีนะครับ บัดกรีให้ฝาครอบมันอยู่นะครับ นะครับ พวกฝาครอบพวกนี้ใช้ตะกั่วบัดกรีได้ครับนะครับ ก็ระวังนะครับเวลาเราจัดตำแหน่งนะครับ ฝาตัวนี้อย่าให้มันมาโดน ในส่วนของตัวขั้วบวกขั้วลบนะครับเพื่อนก็ดูให้ดีนะครับ อันนี้ผมจะเชื่อมไปเลย นี่ครับก็เป็นเสร็จนะครับเพื่อนครับตัวนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับเก็บไว้ใช้ได้อีกนะครับก็เก็บไว้เป็นอะไหล่นะครับ นี่ครับ ก็ลองตัดสินใจดูครับว่าจะซื้อใหม่หรือว่าจะลองซ่อมนะครับหรือว่าจะทำตามแบบช่างเอกครับ ทีนี้ผมก็จะ เอาตัว เคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะประกอบแล้วครับ ประกอบเข้ากับตัว ชุดเครื่องดูดฝุ่นนะครับ จะมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ประกอบส่วนของมอเตอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อมอเตอร์นะครับเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นนะครับตัวนี้คือจะเป็นกำลังไฟเขาจริงๆเลยนะครับกำลังไฟเขาจริงๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอบอกนะครับ น่าจะมองเห็นนะตัวนี้จะมีหน้าจอบอกนะครับ ผมจะลอง กดเปิดนะครับ เพื่อนสังเกตว่าเปิดแล้วจะยังไม่ติดนะครับเห็นไหมจะยังไม่ติด กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดนะครับ แต่ต้องเอามือหมุนนิดนึงครับ สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เกิดจากตัวทุ่นมันยังไม่เข้ารูปนะครับ ทุ่นยังไม่สัมผัสกับแกน ไอตัวที่เราเปลี่ยนไปนะครับ เราก็ไม่มีอะไรครับ เราก็ใช้ไปเรื่อยของเราเงี้ยครับจนกว่าทุ่นมันจะ สัมผัสกับแกน ได้ 100%นะครับ เห็นไหม อันนี้แบตเตอรี่ 100% นะครับอุณหภูมิทุกอย่างปกติหมดนะครับ พอลองปิดนะครับ ลองเปิดนะครับ เห็นไหมมันก็จะเริ่มสัมผัสแล้วครับ ปิดนะครับ นิ่งๆนะครับแล้วก็ลองเปิดดูนะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับแนวทางในการซ่อมนะครับสำหรับการประกอบให้มันสวยงามคงไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นตัวนี้คือ เป็นการซ่อมมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ให้มันใช้งานได้นะ เพื่อนก็ลองทำตามดูนะสำหรับใครที่ แบบว่าอาจจะมีมอเตอร์อยู่แล้วมัน built-in มากับอุปกรณ์ ซึ่งมันไม่หาซื้อที่ไหนได้อะไรเงี้ยก็ลองทำตามดูครับแนวทางในการซ่อมครับชอบก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณมากครับ